เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 18 มีนาคม ศึก FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็โชว์ฟอร์มเก่งครับ ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูล 4-3 ได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ 120 นาทีกันได้แบบสุดระทึกเลยครับกับศึกแดงเดือดครั้งนี้ครับบอกได้แค่ว่าใครไม่ได้ดูน่ะคือพลาดมาก มีครบทุกรสชาติ ทุกอารมณ์ ตั้งแต่ต้นยันจบเกมเลยครับแมนยูไนเต็ดสู้ลิเวอร์พูลได้แบบหักหน้านักวิจารณ์หลายต่อหลายคนแถมมีการโกงความตายไล่ตีเสมอทัพหงแดงได้ในช่วงใกล้จบ 90 นาที ก่อนจะมาขยกแบบจัดหนักทีมเยือนเลยครับในช่วงต่อเวลาพิเศษจนคว้าชัยได้สำเร็จแถมก็ยังเป็นประตูชัยที่โคตรซาดิสนาที 120 ให้ไม่ต้องแก้ตัวกันด้วยนี่สิครับก่อนอื่นเรามากันที่ผังรายชื่อตัวจริงของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้กันก่อนนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแผน 4-2-3-1 นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าครับ 4 กองหลังแบ็คขวาเป็นดิเอโกดาโลแบ็คซ้ายเป็นอารอนวานบิซากาคู่เซนเตอร์เป็นราฟาเอลวารานกับทางวิกตอร์ลินเดเลฟ2มิดฟิลด์ตัวกลางเป็นคอบบี้ไมนูกับสกอตแม็กโทมิเน่3ตัวรุกทางขวาเป็นอเลฮันโดรกานาโชทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดและก็มีบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าก็รัสมุสฮอยลุนครับ ทางฝั่งลิเวอร์พูลทีมเยือนนะครับมาในแผน 4-3-3 นายทวารเป็นคีวินเคเลเฮอร์สีกองหลังครับแบ็คขวาเป็นโจโกเมสแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์เป็นจาเรลคอนซาและก็เวอร์กิลฟานไดสามด้านกลางนะครับมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์วาตารุเอนโดและก็โดมินิกโซบอสไลส่วน 3 ตัวรุกครับทางขวาเป็นโมซาร่าทางซ้ายเป็นลุยส์ดิอาสและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นดาวินนูนเยสกับเกมนี้เริ่มเกมมาก็ดูกันสนุกเลยครับแมนยูไนเต็ดสู้ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลได้ดีและก็ออกนำก่อน 1-0 ด้วยจากจังหวะแป้จ่อๆของสกอตแม็กโทมิเนนาทีที่ 10 แต่ก็มีดราม่าก่อนจบครึ่งแรกจนได้ครับเมื่อลิเวอร์พูลมาตีเสมอ 1-1 จากลูกยิงฉลับของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ใน 44 ก่อนที่นาที 45+2 จะแซงนำ 2-1 แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยจากลูกยิงของโมซาร่าและก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้เลยครับมาในช่วงครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดดูช็อตไปดื้อๆนะครับลิเวอร์พูลนวดเอานวดเอาแต่ว่าแมนยูไม่ตายง่ายๆครับก่อนที่ในจังหวะสวนกลับช่วงท้ายเกมจะมาได้ประตูตีเสมอ 2-2 สุดบีบหัวใจจากแอนโทนีที่ 87 แถมที่สุดท้ายของช่วงทดเจ็บนะครับมาคัสแรดฟอร์ดมีโอกาสได้แปโล่งๆแต่ก็ออกไปแบบไม่น่าเชื่อเลยครับทำให้จบ 90 นาทีเสมอกันที่ 2-2 ต้องไปวัดที่ช่วงต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาทีครับกับช่วงต่อเวลานะครับบอกได้แค่ว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสเยอะมากๆเฉียดไปเฉียดมาสุดท้ายก็กลายเป็นฮาวิเอลเลียตปีกของลิเวอร์พูลยิงด้วยซ้ายฉลับอีกแล้วครับหงแดงนำอีกครั้ง 3-2 นาที 105 แต่สุดท้ายแมนยูไนเต็ดไม่ยอมง่ายๆมาตีเสมอเป็น 3-3 แล้วก็เป็นการแก้ตัวได้ของมาคัสแรดฟอร์ดนาที 112 ครับเกมทำท่าจะต้องไปวัดกันที่ดวลจุดโทษแล้วแต่ก็เป็นจังหวะโต้กลับที่อเลฮันโดรกรานาโช จ่ายบอลให้กับอามัด ดิยาโลกดด้วยซ้ายบอลมุดเสาไกลให้แมนยูพลิกแซงนำ4-3 ในที 120+1 แถมเจ้าตัวนะครับก็ยังมาโดนใบแดงจากการถอดเสื้อดีใจจังหวะนี้ด้วย อย่างไรก็ตามจบเกมแมนยูไนเต็ดก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จครับด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูลคู่ปรับตัวฉกาจไป 4-3 ไปเจอกับโคเวนทรีซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพในรอบรองชนะเลิศส่วนอีกคู่นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรามาต่อกันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้นะครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกกับศึกแดงเดือดที่โคตรมันระดับ 5 ดาวต้องบอกแบบนี้นะครับว่าภาพจำของหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะมักจะเป็นฝ่ายบุกและก็กดแมนยูไนเต็ดซะเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าว่ากับเกมนี้ครับมันต่างกันทั้ง2ทีมสู้กันได้สมศักดิ์ศรีคำว่าแดงเดือดอย่างมากเลยครับแมนยูไนเต็ดในฐานะเจ้าบ้านนะก็ไม่ได้แสดงความเกรงกลัวทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเลยแม้แต่น้อยสู้กันได้อย่างสูสีจนครบ120 นาทีเลยครับแถมเกมนี้ก็ยังมีสถิติระบุว่าทั้ง2ทีมนะมีโอกาสยิงรวมกันมากถึง53 ครั้งเลยครับโดยเป็นฝั่งแมนยูไนเต็ด28 ครั้งและก็ลิเวอร์พูล25 ครั้งด้วยกันครับมากันที่ประเด็นที่2นะครับนักเตะปีศาจแดงใส่ใจลงไปสู้อย่างเต็มที่กับเกมนี้ครับในแง่ของแท็กติกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปดีกว่าอย่างชัดเจนส่วนทางฝั่งทัพปีศาจแดงเนี่ยหลายๆครั้งจะเห็นว่าแดนกลางของทีมมาว่างโบเลยช่องว่างระหว่างลายกองหลังกับแดนกลางของทีมเนี่ยมันห่างกันเยอะเกินไปครับจนลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสได้เจาะเข้าไปง่ายๆแต่สิ่งที่โชคดีนะครับคือเกมนี้ลิเวอร์พูลไม่สามารถปิดเกมได้และก็เป็นแมนยูไนเต็ดของเราครับที่พอเริ่มตั้งสติได้นักเตะทุกคนก็ช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ใส่ passion ไปกับมันใส่ใจใส่ความกล้าและก็ความมุ่งมั่นเข้าไปอย่างเต็มที่จนสามารถคว้าชัยได้สำเร็จครับมากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับรอบชิงอยู่แค่เอื้อมแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นการประมาทคู่แข่งในรอบรองอย่างโคเวนทรีซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยบุกปราบวูฟแฮมตันมาได้ในเกมรอบ8ทีมสุดท้ายแต่ก็แน่นอนครับว่ามันก็ย่อมดีกว่าการจับสลากไปเจอกับของแข็งอย่างเชลซีหรือว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตามในรอบนี้ซึ่งต้องบอกว่าปีศาจแดงของเราเนี่ยโชคดีเหลือเกินครับและแน่นอนว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับที่จะได้ไปรีแมตช์ในเกมรอบชิงอีกครั้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปีนี้และก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าหากได้เข้าชิงอีกครั้งก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ เรามากันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้7คะแนนวันนี้ถึงแม้ว่าจะเสียถึง3ประตูแต่ทว่าผลงานโดยรวมของโอนาน่าต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับมีจังหวะเซฟสำคัญช่วยทีมไว้ได้หลายต่อหลายครั้งและบางทีอาจจะเรียกได้ว่าเขาคืออีกหนึ่งเดอะแบกของทีมในช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้ครับมาที่แผงกองหลังนะครับอารอนวานบิซาก้าได้7คะแนนเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วก็ยืนตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับเกมนี้และก็ต้องรับมือกับกองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลอย่างโมซาลาห์แต่ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับมีจังหวะดักบอลได้ถึง4ครั้งส่วนเรื่องของเกมรุกก็ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับทำได้ค่อนข้างดีเติมเกมรุกได้ไหลลื่นแถมยังดูเล่นเหมือนไม่เคยเจ็บมาก่อนด้วยครับวิกตอร์ลินเดเลิฟ6คะแนนวันนี้กลับมาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ตามถนัดนะครับและก็จับคู่กับวารานก็ถือว่าผลงานพอตัวครับมีจังหวะดักบอลได้1ครั้งแล้วก็บล็อกลูกยิงไป3ครั้งแถมในช่วงต่อเวลาพิเศษมีจังหวะได้ซัดทีหนึ่งด้วยซ้ายถือว่าได้ลุ้นพอสมควรเลยครับ ราฟาเอล วาราน 6 คะแนน วันนี้สำหรับวารานมีจังหวะเคลียร์บอลพ้นโซนอันตรายไปได้หลายครั้งเลยนะครับ แต่ทว่าจังหวะดวลตัวต่อตัวกับดาร์วินนูนเยสกองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลน่ะดูจะมีปัญหาตลอดนะครับ เนื่องจากความช้าของเจ้าตัวนี่แหละดิโอโกดาโล 6 คะแนน เกมนี้ของดิโอโกดาโลก็ถือว่ายังคงเล่นได้อย่างแข็งแกร่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ มีจังหวะสกัดบอลและก็แท็กเกิลได้หลายครั้งมาก แถมก็ยังรับมือกับลุยดิอาสตัวรุกของลิเวอร์พูลได้อย่างสูสีเลยครับ สกอตต์แม็กโทมิเน่ 7 คะแนน ต้องยอมรับว่า IQ การเล่นของแม็กโทมิเน่เนี่ยอาจจะเป็นรองนักเตะคนอื่นค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ทว่า 1 ประตูกับ1แอสซิสต์ของเขาในเกมนี้ ถือว่ามีความสำคัญมาก แถมดูมีความขยันมากขึ้นนะครับ ทั้งวิ่งขึ้นลงช่วยทีมทั้งเกมรุกเกมรับอยู่ตลอด และ 1 ประตูของเจ้าตัวในเกมนี้ครับก็ทำให้เขานาซัดไปแล้วถึง 9 ประตูในซีซั่นนี้ คอบบี้ไมนู 8 คะแนน เกมนี้สำหรับคอบบี้ไมนูต้องบอกว่าโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเกม มีจังหวะพาบอลขึ้นหน้าได้ค่อนข้างดี และก็มีส่วนร่วมในเกมรุกของทีมหลายครั้งด้วย อย่างไรก็ตามเกมนี้เจ้าตัวก็มีพลาดบ้างนะครับ เนื่องจากว่านักเตะของลิเวอร์พูล pressing หนักจริงๆอเลฮันโดร กานาโช 6 คะแนน วันนี้สำหรับกานาโชนะครับเล่นด้วยความมั่นใจและก็คุกคามแนวรับของลิเวอร์พูลได้หลายครั้งแถมก็ยังมีส่วนร่วมถึง 2 ประตูนะครับกับประตูของสกอตต์แม็กโทมิเน่และก็ประตูชัยจากอามัดดิยาโลบรูโน่ แฟร์นันเดส 7 คะแนน เกมนี้ของบรูโน่ครับต้องบอกว่าเป็นทุกอย่างจริงๆ อยู่ทั่วทุกพื้นที่ของสนาม มีส่วนร่วมกับประตูขึ้นนำของทีม 1-0 ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมาพลาดเล็กน้อย กับประตูที่ลิเวอร์พูลยิงแซงนำ 2-1 ครับ มาคัส แรดฟอร์ด 7 คะแนน วันนี้สำหรับแรดฟอร์ดมีโอกาสยิงหลายครั้งเลยนะครับ และแต่ละครั้งนั้นก็ถือว่าได้ลุ้นจริงๆ โดยเฉพาะกับจังหวะในช่วงทดเจ็บนาที 90 นะครับที่แปหลุดกรอบไปแบบเหลือเชื่อ ทว่าเจ้าตัวก็มาแก้ตัวได้ครับกับประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษรัสมุสฮอยลุน 5 คะแนนสำหรับรัสมุสฮอยลุนเกมนี้ดูก็รู้ว่าไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับหลังจากร้างสนามไปถึง 3 สัปดาห์ และเกมนี้ก็ไม่ได้สร้างความปั่นป่วนเกมรับของลิเวอร์พูลได้เลยแม้แต่น้อยครับ มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกกันว่าแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างมีส่วนร่วมกับชัยชนะของทีมในเกมนี้ด้วย เริ่มที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับได้ 7 คะแนน คริสเตียนเอริกเซน 7 คะแนน อามัดเดียโล 8.5 คะแนน อันโตนี่ 8 คะแนน และก็เมสันเมาส์ได้ 6 คะแนนครับสำหรับเอริค เทนฮากนะครับเกมนี้ Manchester Evening News ให้ไป 7 คะแนนครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม